ผม
ใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม งวดที่แล้วก็หลุดนะครับผมเป็นเลขความความฝัน แต่งวดนี้นะครับผมเป็น เลขคำนวณที่ว่าพี่บ่าวไปเรียนมาจากอาจารย์พี่บ่าวนี่นะครับผมที่น้ำโสมนี่แหละ
ค่ะ
ก็เลย ลองคำนวณดูพี่บ่าวก็คำนวณเล่นๆ เกือบทุกงวดแล้วครับผมงวดที่แล้วก็เข้าเลขวิ่งนะครับผม ก็ไม่ได้เอาลงนั้นความฝัน แต่วันนี้จะเอาเลขคำนวณลงนะครับผมเพราะว่า อาจารย์สอนมาให้สามสูตรพี่บ่าวก็คำนวณสามสูตรมันเลขมันออกมาตรงกันหมดเลย
ครับ
ก็เลยอยากจะเอาลงนะครับผมแบ่งปันให้ เอฟ ซี วันที่แล้วก็เป็นความฝันหลุดไป วันนี้ก็เป็นเลขคำนวณ อันนี้ที่คำนวณนะครับผมเป็นสูตรนี่ อันนี้ให้ดู เดี๋ยวจะโชว์ตัวเลขให้ อันนี้ที่คำนวณออกมานะครับ
อันนี้เป็นสูตรคำนวณ
อันนี้เป็นสูตรนะครับผม ออกปุ๊บก็คำนวณได้ปั๊บนะครับผมไม่ไม่ไม่ต้องรอ
เข้างวดบ่ครับสูตรคำนวณนี่
งวดที่แล้วเข้าเลขวิ่งแต่งวดนี้
เข้า ครับ
มันสามสูตรเลขมันตรงกันหมด ก็เลยเอาลงนะครับผมแบ่งปัน เอฟ ซี เผื่อใครชอบนะครับผม
ครับ
อันนี้อันนี้สูตรที่มานะครับผม จากที่คำนวณ เดี๋ยวก็จะ
สี่สี่นี่คือตัดออกใช่ไหมพี่
อันนี้ตัวที่ว่าขีดนี่คือไม่เอานะครับผม พวกนี้คือสี่สี่หนึ่งหนึ่ง หกสี่นี่หกสี่นี่มันตรงกับเลขดับ เพราะว่า เป็น พี่บ่าวก็จะดูที่พี่บ่าวจดมาแล้วพี่บ่าวก็จะดูตัวไหนมันดับ แล้วก็จะไม่เอานะครับผม อันนี้คือสูตรบน แต่สูตรล่างก็คืออย่างสูตรล่างนี้เป็น พี่บ่าวก็ทำมาแล้วได้แล้วนะครับผมนี่ให้ให้ดูแต่สูตรบนนะครับผม
อันนี้เป็นสูตรบน
สูตรล่างก็คำนวณแล้วตั้งมาอยู่ที่บ้านไม่ได้หยิบใส่กระเป๋ามานะครับผม นี่ก็มาแบ่งปันกัน เผื่อใครชอบนะครับผมไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้ เดี๋ยวพี่บ่าวก็ได้แล้วก็จะไปหยิบจับลอตเตอรี่ไปเสี่ยงอีกทีนะครับผมถ้าฝันดีก็จะจะมาต่อให้ เอฟ ซี นะครับผม เป็น
อันนี้เป็นสูตรคำนวณที่พี่บ่าวเรียนมา
ใช่
สูตรนี้ก็คือเรียนทั้งหมดคือสามสูตร
สามสูตร
คือทำแล้วมันตรงกันมันลงล็อกตรงกันทั้งสามสูตร
ใช่งวดที่แล้วมันลงไม่ตรงกัน
อืมค่ะ
ก็เลยก็เลยไม่อยากเอาลงนะครับผม แต่งวดนี้ของคำนวณคำนวณทำอยู่สามสี่รอบนะครับผมก็ลงตรงกันหมด เลย
ทั้งสามสูตร
มั่นใจ ว่าวันนี้มัน ตอนรับปีใหม่ด้วยนะครับผมก็ เอาลงให้ เอฟ ซี เผื่อเป็นแนวทางนะครับผมเผื่อใครชอบก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ได้นะครับผม พี่บ่าวก็ตอนนี้ลอตเตอรี่ยังไม่วางขายเมื่อเช้าก็ไปเลาะหาแล้วนะครับผมเข้าไปในอุดร ไปซื้อของซื้อหมูมานะครับผมก็ไปเลาะหาลอตเตอรี่แล้วเขายังไม่วางขายนะครับผม
อันนี้เป็นสูตรที่พี่บ่าวเรียนเรียนจากปู่มาอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับผม
อันนี้เป็นสูตรบน
สูตรบน แล้วก็จะมีสูตรล่างสูตรล่างก็ได้มาแล้วนะครับตัวเลข
อันนี้เป็น
เดี๋ยวจะลงให้ครบชุดเลยนะครับผมจะมีอยู่ ล่างบน ก็มาหางเดียวนะครับผม
ล่างนี้ได้มาหางเดียว
ล่างก็หางเดียวกลับเอาให้ เอฟ ซี กลับเอานะบนก็สามตัวแล้วก็จับคู่เอาก็เหลืออยู่สามคู่นะครับผม
ที่หลังจากที่ตัดออกแล้ว
ตัดออกแล้วคือ เลขที่ว่ามันตรงกับเลขดับพี่บ่าวก็ไม่เอานะครับผมพี่บ่าวก็เอาเลขตามที่พี่บ่าวเรียนมานะครับผมแต่ถามว่าเลขดับมันก็ดับของพี่บ่าวนะครับผมแต่ไม่ได้ดับกองฉลากนะครับผม เอฟ ซี
ดับของพี่บ่าวมีตัวไหนบ้างอะ
มีหกสี่
อ๋อมีสูตรดับด้วยใช่ไหมคะพี่บ่าวเดี๋ยวนะคะ
ครับเลขดับมันก็มี มันจะคำนวณออกมาได้
ดับนี่ดับบนล่างเลยไหมคะ
ดับบนอย่างเดียวครับผม
ดับบน
ดับบนก็มี หกสี่
หกสี่
สี่สี่มันออกแล้ว
หกสี่สี่สี่
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
ครับผมแล้วก็ สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งครับผม
ค่ะ
อันนี้คือเลขดับ
เลขดับนะครับผม
ดับบน
ครับผมก็มีอยู่สี่สี่คู่ แต่เดี๋ยวอันนั้นเลขดับนะครับผมที่คำที่ที่คำนวณมาแต่ถามว่ามันดับของพี่บ่าวนะครับผมแต่ไม่ได้ดับกองฉลากนะครับผมพี่บ่าวก็ย้ำเพราะอาจารย์ก็เคยสอนพี่บ่าวแบบนี้นะครับผมว่า มันก็ดับดับของอาจารย์นะแต่ไม่ได้ดับกองฉลาก
ค่ะ แล้วมีดับล่างไหมคะ
ดับล่าง พี่บ่าวคำนวณออกมาได้หางเดียวนะครับผมเลขมันก็ลงกันนะครับผมกับสูตรที่เรียนมา
ไม่มีดับ
ไม่มีไม่มัน ไม่เข้าเลขดับมันคือคือได้มาคู่นี้เลยนะครับผม
อ๋อค่ะ
อ๋อต้น
ที่ที่คำนวณออกมา คือสูตรที่อาจารย์สอนว่ามันก็จะเป็น คู่คู่ขี้ขี้ ขี้คู่คนนี้แล้วช่วงนี้มันก็ลงกำลังวันอะไรมันตามสูตรนะครับผมมันคือมันลงนะครับผมเลขล่าง
ค่ะ
มันลงล็อกพอดี
ลงล็อกก็เลยอยากเอามาแบ่งปันทำไมทำไมลงล็อกก็ไม่เอามาแบ่งปันแล้วครับผมก็กลัว เอฟ ซี จะ เสียเงินเสียทองนะครับผม
ค่ะ ดับล่างมีตัวไหนคะ
อัน ดับล่างไม่มีนะครับผม
ไม่มี โอเค
ได้หางเดียวโคโล
ได้หางเดียวครับเลขล่างที่คำนวณเดี๋ยวจะให้ดูตัว้เลขนะครับผม
โอ
อันนี้เป็นสูตร
สูตรคำนวณนะครับผม
อ๋อ มีแต่ดับบนดับล่างไม่มี
ครับผม
โอเค แต่ว่า เลขที่ พี่บ่าวคำนวณได้นะคะ ล่างมันจะมีเม็ดเดียวเนาะ
เม็ดเดียวนะครับผมล่าง
แล้ว มีแล้วก็มีบนกี่หางคะ
มีบนหางเดียว
บนหางเดียวล่างหางเดียว
พี่ ครับผมบนหางเดียวล่างหางเดียว
มี
แล้วก็พี่บ่าวตัดให้แค่สามคู่นะครับผมใครจะตัด เพิ่มออกมาอีกก็ได้นะครับผม
ค่ะ
ตัดเอา
ตัดเอาแต่พี่บ่าวตัดมาแค่สามคู่นะครับผม
ค่ะ พี่บ่าวอ่านให้ฟังหน่อยค่ะบน
บนก็สามตัวก็เก้าหกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่ง
ครับผม ล่างก็สามแปด
ล่างสามแปดแล้วก็ สามตัวตัดสอง
ตัด ใส่เก้าหกหนึ่งก็มาตัดเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งหกเก้าหกพี่บ่าวตัดแค่สามคู่นะครับผม
ค่ะ
ล่างได้แค่สามแปดหางเดียว
หางเดียวสามแปดแปดสาม เอฟ ซี กลับเอาเองนะครับผมพี่บ่าวลงให้แค่สามแปดนะครับ ล่าง
ก็คือสามแปดแปดสามเนาะพี่บ่าว
ครับครับผม พี่บ่าวก็ตอนนี้ลอตเตอรี่ยังไม่วางขายพี่บ่าวก็จะไปหยิบแล้วมาเสี่ยง คือเสี่ยงเลขคำนวณนี้ถ้าฝันดีเขาบอกเพราะปู่ก็สอนว่าถ้าเราคำนวณออกมาแล้วถ้าเราเสี่ยงฝันดี เหมือนเราฝันตรง ปู่ก็บอกว่า ย้ำได้เลยนะครับผม
ชอบชอบพี่บ่าวคำนวณแต่ว่า เลขให้แค่บน สามตัวเม็ดเดียวแล้วก็ล่าง
ครับผม
สองตัว
ครับ
เม็ดเดียวหางเดียว นี่ล่ะ ส่วนมากสูตรคำนวณนี่มันสิหลายคู่เด้
บ่เด็กบ่หลายหาง แมน
แต่อันนี้เพิ่นคัดมาให้เลยเนาะ
คัดให้เลยนะครับผม
อันนี้ก็คือสามสูตรเนาะพี่บ่าว
สามสูตรมันลงมันลงตัวนี้หมดตัวอื่นคือไม่เอามันจะเยอะ
พี่บ่าวก็เลยดึงมาให้เลย
นี่ เอามาที่ว่ามันลงตรงกันทั้งสามสูตร
ค่ะ
นะครับผม เดี๋ยวให้ดูตัวเลขนะครับผม
ค่ะ
ดูดูหน่อยครับโชว์หน่อย
นี่นะครับผม
โชว์เลยครับ
นี่นะครับผมตัวเลข นี่ที่พี่บ่าวตัดให้นะครับผม เดี๋ยวถ้าว่าฝัน ไปเสี่ยงลอตเตอรี่แล้วถ้าพี่บ่าวฝันดีก็จะ เอา มาเล่าต่อความฝันใน เอฟ ซี นะครับผมเพราะว่า ปู่ที่สอนพี่บ่าวเขาเขาแนะนำมาแบบนั้นว่าเราต้องไปเสี่ยงก่อนนะครับผมเสี่ยง ถามว่าเราคำนวณได้แล้ว เราก็ต้องไปเสี่ยงว่าถ้าเราฝันดีเหมือนปู่ที่ว่าแกให้พี่บ่าวที่แกเข้านะครับผมแกก็จะคำนวณเสร็จ
ค่ะ
แล้วแกก็นิมิตถ้าปู่บอกนิมิตดีปู่ก็จะโทรบอกพี่บ่าวเลยว่าวันนี้นิมิตงวดนี้นิมิตดีก็ คือจัดหนักได้เลยนะครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็เนี่ยเดี๋ยว วัน อาทิตย์หน้าเลยพี่บ่าวก็จะขึ้นไปหาปู่นะครับผมจะไปร่วมทำบุญทำบุญกับปู่นะครับผมที่สอนสูตรนี้มา